พี่น้องครับ เรื่อง ทาริสนี่ไม่น่าแปลกใจ ขณะนี้ อาวุธสำคัญของฝ่ายระบอบทักษิณ คือการ ใช้กฎหมาย อ้างว่าใช้กฎหมายมาข่มขู่ ให้พวกเราเนี่ยกลัวเกรง เห็นไหมครับ ขณะจะไปจับคุณสาธิต ก็ต้อง ถือ M16 กันไปใส่เกราะกันไปยกกันไป20 กว่าตัว โจรหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันกำลังพยายามใช้อำนาจ ไปจับอาจารย์สมบัติ ก็หิ้ว M16 ไปอีกก็รู้ว่าอาจารย์เขาสอนอยู่นี่ด้ากำลังสอนอยู่ แม่งหิ้ว M16 ไปรอจะไปยิงลูกศิษย์เขาหรือไงวะ อันตอนนี้เป็นการเอากฎหมายมาใช้เพื่อแสดง อำนาจ ข่มขู่ให้ชาวบ้านล้านถิ่นกลัวเกรง เพราะฉะนั้นนะครับ ข้อหาที่มันใช้เนี่ย พี่น้องดูตัวอย่างอันนี้ เมื่อวันซืนเนี่ย ช่วงแรกนะพี่น้องประมาณ9 ธันวาเนี่ยไอ้ทาริสมันตาเหลือกมากว่าจะมีการชุมนุมใหญ่ มันก็ประกาศเลยจะจับจะอายัดทรัพย์ ประกาศไปก่อนเลย แต่พอไปขอหมายจับจากศาล ก็ไม่ได้ จะจับผมก็ไม่ได้จะจับอาจารย์สมบัติก็ไม่ได้ ในที่สุด คราวนี้ ยกสุดท้าย มันก็ใช้วิธีนี้ ก็ใช้วิธีว่า คุณสาธิตวงศ์หนองเตยเนี่ยอยู่ใต้อำนาจ วิอาญาอยู่ใต้อำนาจควบคุมของกระบวนการยุติธรรมแล้ว มันก็เอาสำนวน มาส่งให้อัยการบอกนายสาธิตและพวก ไอ้พวกทั้งหลายเนี่ยมีอยู่53 คน ซึ่ง53 คนเนี่ยมันเคยไปขอหมายจากศาลแล้วไม่ได้ มันก็เลยมาขอให้อัยการช่วย เอาสำนวนสาธิตนี่ไปฟ้อง แล้วก็พ่วงไอ้53 ตัวนี่ไปด้วย ทั้ง53 คนนี่มันยังไม่ได้สอบเลย ยังไม่ได้มีเหตุผลไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไรเลย ที่เข้าไปสู่สำนวนสอบสวน เป็นเรื่องมันเขียนมันเองทั้งนั้น ทีนี้ พอ ขึ้นศาล ก็ไปบอกว่าข้าแต่ศาลขอฟ้อง นายสาธิตและพวก พวกเหล่านี้ก็มีสมบัติมีอาจารย์สมบัติอาจารย์กิติศักดิ์อาจารย์เจิมศักดิ์ อาจารย์เสรีแล้วก็แกนนำอื่นๆ คุณสาธิตก็พ่วงเข้าไป ศาลเนี่ยโดยหลักแล้วเมื่ออัยการฟ้อง เขาก็จะออกหมายจับให้เพราะถือว่าอัยการเนี่ย ได้ตรวจสำนวนเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็โอเคออกหมายจับให้ ตอนนี้ชิบหายที่ครับคราวที่แล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเมื่อวันซืนเนี่ย ดันเอาตำรวจไปจับอาจารย์สมบัติ แล้วก็ไปขอแต่ศาล บอกว่าขอฝากขังหน่อยยังสอบสวนไม่เสร็จศาลท่านก็บอกเฮ้ย ก็มึงบอกว่ามึงสอบเสร็จแล้วแล้วให้อัยการมาฟ้อง แล้วมีอะไรจะมาสอบต่ออีก อัยการ คุณฟ้องอาจารย์สมบัติแล้วคำฟ้องอยู่ไหน หลักฐานอยู่ไหนคำฟ้องอยู่ไหน ทำไมทำกันอย่างนี้ อัยการทำไมให้ตำรวจยืมมืออย่างนี้ คำฟ้องเหล่านี้ตำรวจเขียนให้อัยการหรือเปล่าเนี่ย ทำไมอัยการไม่ตรวจไม่สอบ นี่ เจอเข้าไปอย่างนี้ ต้องรีบไปปั่น คำฟ้องยื่นต่อศาลตอน 17 นาฬิกา เนี่ยพี่น้อง แล้วเนี่ย ถ้าไปจับใครก็ต่อไปนี้ก็จะปั่นฟ้องยื่นต่อศาลยื่นต่อศาลจะเป็นคำฟ้องประเภทปริ้นออกมาจากคอมพิวเตอร์เหมือนกันหมดเลยรับรอง เหมือนกันหมดเลย แล้วเสร็จแล้วเชื่อนะครับ พอจะสืบพยานจริงๆเดี๋ยวขอแก้ฟ้องมีเวลาละ ค่อยระบุว่าสมบัติทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงเป็นการกลั่นแกล้งเป็นการปลุกระดมตรงไหนเอาเจิมศักดิ์ทำมานั้นนั้น จะไปเพิ่มเติมทีหลัง ให้มันพอเหมาะกับความผิดของแต่ละคนแต่ตอนนี้เหมาไปก่อน นี่แหละครับพี่น้อง ไอ้ฤทธิ์ ไอ้เฮียฤทธิ์ มึงทำอย่างนี้ได้ยังไง จะสอบสวนเขาจะขอหมายจับเขาศาลไม่ให้ ก็แอบมุดมายืมมืออัยการ จนกระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันหมดความเชื่อถือไปทั้งประเทศ นี่คือสิ่งที่มันทำ แล้วมาวันนี้ จะไปตั้งข้อหา คุณสุรชัยเขาซะอีก เฮ้ยมึงเป็นใครวะ ไอ้ฤทธิ์ สอรส เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติสถานการณ์ฉุกเฉิน มีหน้าที่จัดการกับสถานการณ์ฉุกเฉินมีการปะทะกันมีการวางเพลิงมีการยกกำลังเข้ามา เกิดความไม่สงบ แค่นั้นหน้าที่มึงอยู่แค่นั้นมึงมายุ่งอะไรกับประธานวุฒิสภาไอ้ชิบหาย เกี่ยวอะไรกับมึง มันเกี่ยวอะไรกับมึง ก็วุฒิสภาเขามีฐานะตามรัฐธรรมนูญ เป็นผู้แทนปวงชนอยู่ด้วย เวลาประชุมรัฐสภาเนี่ย รองประธานวุฒิเป็นรองประธานรัฐสภาคนที่หนึ่งสวก็นั่งร่วมกับสส เพราะฉะนั้นเมื่อบ้านเมืองเกิดปัญหา นายก ถูกถอดถอน บ้านเมืองไม่มีรัฐบาลแล้วไม่มีนายกแล้ว มันไปไม่ได้ วุฒิสภาเขาต้องประชุมกันว่าจะทำยังไง ถ้าไม่ประชุมสิพวกเราจะด่าวุฒิสภาว่าพวกมึงกินเงินเดือนมาทำเหี้ยอะไรวะ แต่เขาทำหน้าที่ของเขา เราก็ชื่นชม แล้วก็รอดูว่าท่านจะทำได้ไหมยังไง มีข้อจำกัดยังไงโอเคก็เห็นใจอยู่ก็รอฟังอยู่ แล้วไอ้เหี้ยฤทธิ์มึงมีอะไรมึงมายื่นออกหมายเรียกเขาว่ากบฏไอ้ชิบหาย อะไร มึงเป็นใครวะ เป็นข้าราชการแค่อธิบดี มีอำนาจหน้าที่เฉพาะเรื่องเกิดสถานการณ์ไม่สงบ มีโจรมียกขบวนมีความรุนแรงหน้าที่มึงอยู่ตรงนั้น แล้วมีสิทธิ์อะไรโผล่มาใช้กฎหมายแบบนี้มึงมีอำนาจตรงไหน แล้วเรื่องอะไรมาบอกว่า ประธานวุฒิสภากระทำการอาระคายเคืองเบื้องยุคลบาท มึงเป็นในหลวงเหรอว่าไอ้ฤทธิ์ไอ้ชิบหาย ฮะ ว่าอะไร ก็ในเมื่อบ้านเมืองมีปัญหา นายกไม่มี แล้วบ้านเมืองนี้เนี่ยนายกมันต้องออกมาจากสภา สภาไม่อยู่วุฒิสภาเขาก็จะประชุม บอกมีทางออกมีการเทียบเคียงมีการใช้อำนาจอะไรได้บ้างไหม ถ้าเขาหาเจอแล้วมีเหตุผล ว่าจำเป็นต้องมีรัฐบาล แล้วเขาตั้งนายกเองได้เมื่อไหร่เขาก็ต้องกราบบังคมทูล อธิบายให้ในหลวงท่านเห็นทราบ ถ้าในหลวงท่านบอกโดยกฎหมายทำได้ ท่านก็ลงนาม โดยประธานวุฒิสภาเป็นคนสนองพระบรมราชโองการ จะดีจะถูกจะชั่วจะผิดนายสุรชัยเป็นคนรับผิดชอบ ท่านเป็นเพียงปกพระบารมีให้บ้านเมืองมันร่มเย็นเท่านั้นแล้วมึงเสือกได้ไงเฮียฤทธิ์มึง ไอ้บ้า เหลือเกินในชิบหายเนี่ย เหลือเกินจริงๆครับ ไม่รู้ที่ต่ำที่สูงไม่รู้หน้ารู้ที่ ไม่รู้จักบ้านรู้จักเมือง ไอ้นี่มัน หมารับใช้แปลงตัวเป็นคนหรือเปล่าวะ อันพี่น้อง นะครับก็ขอชี้นะครับว่า กฎหมาย กำลังถูก ทาริศและพวกเนี่ยบิดเบือนอย่างถึงขีด อย่าไปกลัวมัน แล้วมันเนี่ยจะต้องรับคดีอีกเยอะ ผมนี่ฟ้องแม่งไว้หนึ่งคดีแล้วเจอกูหน่อย ข้อที่สอง วันนี้ก็อยากจะมาย้ำเช่นเดียวกับทุกครั้งนะครับ ที่ผ่านมาสองครั้งพี่น้องครับ ยังไม่เป็นที่เข้าใจกันถ่องแท้แล้วก็ยังมีเสียงแว่วมาตลอด ว่า พรรคชาติไทย ก็มีมาบอกส่งเสียงมา บ้านเมืองเสียหายพอแล้วกปปส.หยุดเถอะ นั่น ว่าอย่างนั้น ที่เป็นหนังสือพิมพ์เป็นคอลัมนิสต์หลายฉบับ ก็บอกว่า กองทัพอย่าลงมานะ นี่เป็นความขัดแย้งทางการเมือง อย่ายุ่งอย่าลงมา พอรองสุรชัยว่าที่ประธานจะกราบทูลแก้ปัญหาบ้านเมือง โดยนายกเฉพาะกิจ ก็บอกว่าอย่าดึงในหลวงลงมานี่เป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องความแตกแยก นี่นะพี่น้องครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องยืนให้ถนัดให้ชัดกันอีกทีนะครับพี่น้อง ว่า ระบอบทักษิณเนี่ย คือโจร ครองเมือง ที่ใส่เสื้อคลุมประชาธิปไตย เลือกตั้ง เป็นเสมือนเสื้อ แต่เลือกมาแล้วพี่น้อง มันจะได้เทพเจ้าก็ได้ได้ซาตานก็ได้ได้คนก็ได้ได้เหี้ยก็ได้ ระบอบทักษิณ เอาความโลภ ความโกรธ ความหลง มาอัดฉีดเข้าไปในบ้านในเมืองเรา คะแนนข้างมากที่เขาได้มาที่อยู่ในหีบนั่นน่ะ เสียงที่อยู่ข้างหลัง มันไม่ใช่เรื่องว่า จะไปปฏิรูปเกษตรกรรม ให้ข้าวไทยเนี่ยสู้กับเวียดนามกับเขมรกับพม่าอินเดียได้ยังไง มันไม่ใช่เรื่องของส่วนรวม มันเป็นเรื่องบอกว่าเอาไหม นั่นละ 12,000 ผู้ใช้แรงงานเหรอครับขั้นต่ำ300เอานั่นมีลูกเหรอ เอาแท็บเล็ตไหม เอานั่นเพิ่งทำงานตั้งตัวเอารถคันแรกไหม เอาไหมล่ะ แล้วเป็นไง ทุกวันในชิปหายไหม รถคันแรกนี่เป็นยังไง ไอ้ความโลภเนี่ยมันพาบ้านเมืองไปได้ไหม เศรษฐกิจข้าวเนี่ยชิบหายไปแล้วพี่น้อง ชาวนา800,000กว่าครอบครัวเนี่ย รัฐยังค้างหนี้เขาอยู่ อีก4 เดือน ข้าวจะออก เป็น 2-3 ล้านครอบครัว ขณะนี้ต้นทุนข้าวแซงราคาตลาดไปแล้ว ชิบหายแน่ๆนี่ละความโลภ ทักษิณทำให้คนไม่คิดถึงส่วนรวม คิดแต่เองว่าตัวเองจะได้อะไร ทุกวันนี้ ผมเจออาจารย์ชวินลีนบรรจงอาจารย์เศรษฐศาสตร์ พี่ รับรองเลย เศรษฐกิจชิบหายก่อนการเมือง นี่คือคำรับรองของอาจารย์เศรษฐศาสตร์ ข้าวของชาวนาเคยเป็นเงิน แล้วก็เป็นเม็ดเงินวิ่งอยู่ตามต่างจังหวัดหมุนหลายรอบผู้คนก็มีเงินในกระเป๋า แต่ข้าวชาวนาตอนนี้ กลายเป็นข้าวอยู่ในโกดัง เงินไม่ออก เงินที่ปล่อยไปส่วนหนึ่ง มันไม่เข้ากระเป๋าชาวนาที่ปล่อยไปก่อนหน้านั้น มันไปเขมรพม่าเพราะไปซื้อข้าวเขมรข้าวพม่า ไปเข้าไอ้พวกโรงสีพวกโกงกิน เงินมันไม่หมุนมันแห้งหมดแล้ว พวก แรกเริ่มทำงานเป็นหนุ่มเป็นสาว หาเงินมาได้เท่าไหร่ตอนนี้ส่งรถคันแรกหมด เงินมันไม่หมุนเงินมันกลายเป็นรถยนต์ให้ญี่ปุ่นหมดแล้ว นี่เหรอฉลาด พี่น้องเสื้อแดง นี่เหรอคนฉลาดของคน บ้านเมืองชิบหายแน่ๆแล้ว ตื่นสักที อย่าไปหลงมันอีกอย่าไปเชื่อความโลภของมันอีก แล้วที่สำคัญ ทักษิณเมื่อเอาความโลภมาล่อคน เอาความหลงมาล่อคน สิ่งที่ทักษิณต้องทำ คืออะไรฮะ ต้องทำให้ประเทศนี้ไม่มีส่วนรวม ประเทศนี้รวมเป็นส่วนรวมได้ สมานฉันท์ได้ คิดถึงบ้านเมืองเป็นส่วนรวมได้คิดเป็นนโยบายได้ชนะเลือกตั้งแพ้เลือกตั้งไม่ถือไม่สาภาคไหนไม่ว่าไม่ทะเลาะเบาะแว้ง ประเทศเราสมานฉันท์กันได้อยู่มาได้ แต่ถ้าทักษิณต้องการจะดึงคนไทยมาเป็นทาสให้หมดเอาอาหารป้อนเอาความหลงมาหลอกสิ่งที่ทักษิณต้องทำอีกอันหนึ่งคือความเกลียด ทักษิณคือตัวการ อัดความเกลียดเข้าไปในสังคม พี่น้องเสื้อแดง ถึงเวลาแล้วเราเป็นไพร่ พรุ่งนี้เราจะมีอาหารกินไหมมีเงินให้ลูกเมียไหม เราไม่เคยได้รับคำตอบเพราะสังคมนี้ถูกกดขี่โดยอำมาตย์ ไพร่จงรวมกันเข้าจงสู้ นี่แหละพี่น้อง นี่แหละคือกำเนิดเสื้อแดง คนเราเนี่ยนะครับพี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบใครรักใครเนี่ยพี่น้องแบ่งไหม บอกโอ้ อาจารย์สมบัตินี่ก็ดีไว้เฮ้ย ดีก็ดี แต่เราไม่นึกจะแบ่ง แต่เมื่อไหร่ พี่น้องเกลียดไอ้แก้ว พี่น้องเก็บไว้ได้ไหม พี่น้องจะต้องไปบอกเฮ้ยไอ้แก้วเนี่ยเลวชิบหายมันพูดอย่างนั้นมันเหี้ยอย่างนั้นความเกลียดนี่มันต้องระบายไม่งั้นมันคลั่ง แล้วที่สำคัญ ความเกลียดทำให้คนมันเป็นพวกเดียวกัน ฮิตเลอร์มันถึงต้องมียิวเป็นศัตรู เพื่อจะให้คนเยอรมันรวมตัวเป็นควายให้มันใช้ก่อสงครามโลก จีน คอมมิวนิสต์มันต้องมีนายทุนมีศักดินา ไม่งั้นคนมันรวมกันไม่ได้มันต้องมีศัตรูร่วมฉันใดก็ฉันนั้น ระบอบทักษิณเอาความโลภ ความหลงมายัดใส่บ้านเมืองไม่พอเขาเอาความเกลียดยัดเข้าไปในสังคม นี่คือสาเหตุที่ ระบอบทักษิณ ต้องเป็นปฏิปักษ์กับสถาบันพระมหากษัตริย์แน่นอนแน่นอนครับแน่นอน นี่ไม่ใช่ใส่ร้าย นี่คือคำอธิบายทางสังคมจิตวิทยา แล้วหลักฐานที่ปรากฏชัดเจนหมด ชัดเจนหมด เพราะฉะนั้นพี่น้อง คะแนนที่ออกจากหีบเลือกตั้งมันไม่ใช่เสียงของประชาธิปไตย มันคือเสียงของทรราชเลือกตั้ง เสียงที่เอาประชาชนเป็นควาย ล่อให้โลภล่อให้หลงล่อให้โกรธปั่นให้บ้า เราอยู่ใต้ระบบเผด็จการเลือกตั้งเข้าใจไหมครับเข้าใจไหม ช่วยไม่ได้ จำเป็น ที่เขาต้องเผชิญกับศาลรัฐธรรมนูญ เจอกับปปช.เจอกับสตง.เจอกับกกต.รัฐระบอบทักษิณ นายกถูกปลดมาแล้ว3 คน ถูกยุบพรรคมาแล้ว2 ครั้ง แก้รัฐธรรมนูญขยายอำนาจตัวเองจนศาลสั่งให้หยุด3 ครั้ง พี่น้อง นี่ไม่ใช่การสมคบคิด มันบอกว่า พวกศาลกับองค์กรอิสระกับกปปส.กับวุฒิสภาสมคบคิดกัน เพื่อที่ทำลายประชาธิปไตยของระบอบทักษิณไม่ใช่โว้ย ไม่ใช่ ที่มึงโดนไม่รู้กี่คดีนี่เพราะมึงเหี้ยสม่ำเสมอมึงถึงโดน มาท้อ ไม่ใช่ มันเหมือนในคนขี้โกง เหมือนมาเฟียท้องถิ่นแล้วมาบ่น โอ้ยสรรพากรกวนกูชิบหายตำรวจก็มายุ่งกับกูอัยการก็ไม่รักกูศาลก็ตัดสินลงโทษกูไอ้พวกนี้มันสมคบคิดกันไม่ใช่ เขาไม่ได้สมคบกันมึงนะเหี้ยสม่ำเสมอมึงถึงโดน นะครับ เพราะฉะนั้น สิ่งที่เรา ไม่เห็นด้วยกับระบอบทักษิณ เราไม่ได้ทะเลาะกับเสื้อแดง เรารักประเทศ เราห่วงประเทศ เราเห็นชัดว่าเขาทำผิด เขาเป็นฝ่ายผิดที่เราสู้เนี่ย ที่เราบอกหยุดเนี่ยไม่ใช่เพราะเราเกลียดเขาหรือทะเลาะกับแดงหรือทะเลาะกับทักษิณ เรายืนขึ้นมาสู้เพื่อความถูกต้อง เพื่อสิทธิที่เรามีเพื่อบ้านเมืองที่จะรอดได้ นี่ไม่ใช่ความขัดแย้งทางการเมือง ย้ำ นี่ไม่ใช่ความขัดแย้งทางการเมือง นี่คือความอยู่รอดของบ้านเมืองเข้าใจหรือยัง รัฐมนตรีที่วันนี้ไปไล่กันเนี่ย ไอ้พวกนี้คือโจร ที่เข้ามาปล้นบ้าน เจ้าบ้านตื่นแล้วมันยังไม่ยอมไปมันยังชงโอวัลตินกินอยู่ข้างล่างเนี่ยต้องไล่แม่งออก มันเป็นโจรที่เข้ามาปล้นมาลักทรัพย์ เราตื่นขึ้นมาเปิดไฟมันยังไม่ยอมออก เสือกเปิดตู้เย็นเอานมข้นมาชงโอวัลตินกินมันเป็นโจรที่ไม่ยอมออกจากบ้านเอามันออกไป เท่านั้น เพราะฉะนั้น ตำรวจ ทหารครับ ถ้าโจรมันยกพวกมาอยู่ในหมู่บ้านชาวบ้านเขาไล่ไปแล้วมันไม่ยอมออก เขาบอกให้คุณช่วยหน่อยเถอะ พวกผมไม่มีปืนเพราะกฎหมายห้ามผมมีปืน ผมถึงหันไปหาคุณ บอกเฮ้ยช่วยหน่อยเถอะครับ ที่หันไปหานี่ไม่ใช่ว่ารักนะเว้ยจะบอกให้หน้าที่มึงเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหมครับ ว่าคุณมีหน้าที่รักษาความถูกต้อง เราชุมนุมโดยสงบเราไม่ต้องการตายอย่างสงบยิงเอาอย่างกับหมูกับหมาตำรวจอยู่ไหนวะ ทหาร ตำรวจทหาร อย่ามาบอกว่าพอชาวบ้านเขาบอกมาช่วยหน่อยโจรปล้นบ้านตำรวจทหารบอกว่า ผมขออยู่เหนือความขัดแย้ง <laughs> นี่ไม่ใช่ความขัดแย้ง นี่คือการปล้นบ้านเมืองปล้นชาวบ้านปล้นบ้านปล้นเมือง คุณต้องมีหน้าที่ ถ้ามีหน้าที่แล้วทำแล้ว มันยังสู้ นั่นคือการขัดขืนของโจร ไม่ใช่ความไม่สงบ ไม่สงบก็ไม่สงบไม่เกี่ยวแต่เมื่อมันผิดเมื่อเราจับมันสู้คุณก็ต้องจัดการมันอย่ามาบอกว่าเดี๋ยวจัดการกับพวกแดงแล้วบ้านเมืองจะไม่สงบ แล้วมีมึงไว้ทำไมวะ ขอโทษที่เรียกมึงขึ้นมึงขึ้นกู เพราะมันเหนื่อยแทนชาวบ้านเขาจริงๆครับ พี่น้องทหารตำรวจ ลองมาเดินดูตรงนี้ ดูหน้าตาดูความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเขา เขาไม่ได้มาเพราะเงินเพราะทองไม่ได้มาเพราะประชาธิปัตย์ไม่ได้มาเพราะเป็นคนใต้คนเหนือเขามาเพราะบ้านเพราะเมืองที่คุณนั่นแหละมีหน้าที่รักษา ขอส่งเสียงถึงพี่น้องตำรวจซึ่งนั่งแทรกซึมอยู่ณที่นี้ด้วย ฟังแล้วคิดหน่อยนะครับ คุณก็มาแทรกซึมอยู่นี้หลายอาทิตย์แล้วก็จะเห็นจะรู้ ว่าผู้คนเขาไม่มีเบื้องหลังไม่ได้รับเงินรับทองอะไรเลย มาเพราะเหนื่อยเพราะรักบ้านรักเมืองควักเงินตัวเองกันเป็นหมื่น นอนกันยังกับหมาเข้าใจไหม ไม่มีเงินเดือนสักบาท ครับก็ขอจบอย่างนี้ครับว่า ขอความวิงวอน ไปยังท่านผู้มีหน้าที่ รักษาบ้านรักษาเมือง ทุกระดับ ทุกระดับ สำหรับท่านที่รับผิดชอบทำงานเต็มที่ปกป้องคุ้มครองประชาชนไม่ให้ตายไปกว่านี้ เราขอขอบคุณอย่างยิ่งปรบมือให้กับทหารตำรวจที่ดูแลเรา แต่เราขอปฏิเสธความคิด เราไม่ด่าใครทั้งนั้นแต่เราขอปฏิเสธความคิดขออย่ามองเรา เป็นคนหัวรุนแรงเป็นคนบ้า เป็นคนไม่มีความคิดเป็นคนเจ้าอารมณ์อยากทะเลาะกับเสื้อแดงไม่ใช่ เราคือเจ้าของบ้าน เรามารักษาบ้านของเราโดยสติสัมปชัญญะ ไม่มีอาวุธมือเปล่า ท่านที่ถืออาวุธ จงอย่าหันอาวุธมาหาเรา จงดูแลเรา นี่คือสิ่งที่เราต้องการ หยุดความคิด ว่านี่คือข้อขัดแย้งทางการเมือง หยุดซะ นี่ไม่ใช่ซ้ายทะเลาะกับขวา ไม่ใช่พุทธทะเลาะกับมุสลิม แต่นี่เป็นเรื่องโจรมันขึ้นบ้าน ชาวบ้านเขาไม่ยอมแล้วเขาถึงไล่มันออก เลือกเอา เลือกครับ จงเลือกระหว่างสองความคิด ความคิดที่หนึ่ง ไม่เกี่ยวกับกู กูรับเงินเดือนไปวันๆกูรอเกษียณ กูใส่สะพายใส่สายสะพายยืนแถวหน้า นี่คิดอย่างนี้ อีกความคิดหนึ่ง อีกความคิดหนึ่ง ประชาชนไม่มีอาวุธ กฎหมาย ได้ยึดอาวุธจากมือประชาชนหมดละ อยู่ในมือพวกเรา อาวุธที่อยู่ในมือไม่ใช่อำนาจแต่เป็นหน้าที่ เป็นหน้าที่ที่ต้องรักษาบ้านรักษาเมือง ขอแค่นี้ โปรดอย่าอธิบายเราเป็นนักการเมืองที่แตกแยกเป็นการเมืองที่แตกแยก นี่คือความอยู่รอดของบ้านเมือง เพราะฉะนั้นอาทิตย์นี้ เป็นอาทิตย์สุดท้าย ที่จะพิสูจน์กันว่า บ้านนี้เมืองนี้ มีประชาชนไหม มีพสกนิกรไหม ถ้าเราไม่สามารถ จัดการกับระบอบทักษิณได้ อนาคตของบ้านนี้เมืองนี้จะสูญสลาย บ้านเมืองจะปิดไฟใส่กลอน ทุกคนจะมุดหัวอยู่ในบ้านปิดไฟใส่กลอน เรื่องส่วนรวมเลิกพูดกับกู ภาษีไม่ต้องเสียทหารไม่ต้องเกณฑ์ ทุกอย่างช่างแม่งหมด ประเทศตายแน่ๆตายแน่ๆถ้าเป็นอย่างนั้น นี่คือประชาชน นี่คือประชาชน ของประเทศนี้ ขอจงอย่า ทำให้เป็นประชาชนรุ่นสุดท้ายไม่งั้นประเทศชิบหายแน่ขอบคุณครับ